โอ้โห แล้ว ดู Abugarcia BassBUM กับอาราไพมา ไซส์สวยด้วย แต่ไม่ได้กดอัด แม่งเอ้ย กดเปิดเครื่องอย่างเดียวลืมกดอัด ก็เดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกตัวนึงอ่ะ เดี๋ยวเจอกันครับ อือหือ แบสบัน กับอาราไพมา
มันข้างๆนี้ ข้าง
หลง ดี บี ซี กับ อาราไพมาสองคนหามครับ ก็ต้องดูว่า ใหญ่นะ แต่ทำไมมันไม่ค่อยสู้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเหยื่อ เหยื่อเด็ดสำหรับงานไอม่าเช้าๆนะครับ ตีไอม่าจิบ ลึกปะ
เจอเจอ
เออเงี้ยงเดียวสบายอยู่แล้ว ไม่ไม่นี่ด้วยบีบเงี้ยงมาแล้วด้วย บีบทุกตัวอยู่แล้วของพี่อะ โอเค เหยื่อเด็ด แล้วเราก็พับเก็บต่อไป
เสียไม่ใช่เหรอ
ถ่ายดิ ไอม่านานๆทีขึ้น
เรียกรวบเลยนะถ่ายรูป มันก็อืม
อ่ะได้ดูกันจริงๆสักทีครับ Abugarcia Fantasista Yabai BassBUM น่าจะ red tail นะอยากแต่อยากให้ดู action คันมากกว่าเมื่อเช้าที่โดนอาราไพมาดัน ลืมกดถ่าย <laughs> เฮ้ยขนมปังขังกว่า <laughs> เดินตามดีกว่าตีไกลไปหน่อยเดี๋ยวเข้าผักตบก่อน คันเป็นกาไฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ weight สิบขีดยี่สิบหกฟุตห้าคันเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเอาไว้สำหรับงานเดิน street ปลาแบสนะ ไม่ใช่ เอ้ย โถตกใจ เห็นหางไอ้ม่ามันขึ้นนึกว่าไอ้ม่าที่ไหน <laughs> มันมีไอ้ม่าขึ้นไกลๆอยู่มันตัวหนึ่ง จังประกบอยู่กับลูกรัก ตัวใหม่นะครับหลง ดี วี ซี ตอนนี้เราตีขนมปังอะเนาะยังไงก็น่าจะเป็น red tail เฮ้ย เนี่ยครับหลงใช้งานหนักได้ไหมสบายจริงๆนะ อะไร มีน้าท่านหนึ่งเม้นถามว่าอะไรจะหาซื้อยากไหมครับถ้าเวลาอะไรหายหรือว่าอะไรเสียก็ต้องบอกว่าลอกตกปลาไม่พังกันง่ายๆหรอกครับนะและอย่างหนึ่งคือ เราซื้อผ่านคน ที่เขานำเข้าก็คือซื้อผ่านทาง วี แบท หายห่วงอยู่แล้วครับเรื่องอะไร วี แบท เบิกได้ทุกชิ้นครับ ไม่เห็นหางแดงหรออ้วน ถมช่วงนี้ตีถมก่อนครับ แอคสวยนะ แล้วก็หายากด้วยไม่ต้องจีบนะครับไม่ต้องจีบจริงๆมีคนตามจีบเยอะมากแบดบันตัวเนี้ย แต่คือผมก็รอนานอยู่เหมือนกัน ไปได้จากร้านมือสองในญี่ปุ่นมาคันหนึ่งแล้วเราก็มาเจอ อีกคันหนึ่ง โอ้ ก็ว่า วิ่งกันบ้าเป็นหลัง แน่นอนหายห่วง เบลเลบเตอร์ สิบบวกแน่นอน หลง ดี พี ซี กับ Abugarcia Fantasista Yabai BassBUM ชื่อมึงยาวเหลือเกิน เจอกันตัวหน้าครับ แบดบัมก็ตามนี้เลยนะครับย้อนแสงหน่อยมืดเหลือเกิน ก็นาที่หาอยู่ก็ ก็ยินดีด้วยครับถ้าหาเจอ <laughs> แต่ถ้าหาไม่เจออันนี้ช่วยอะไรไม่ได้จริงครับคัน ลิฟดี sense ดีจะเรียกว่า sense ดีก็ไม่ได้แต่คือลองตีเมื่อเช้า sense ดีอยู่ครับ ช่อนฮุบวัดสวนโดนทันทีแต่ตอนนี้ตีขนมปังไงก็ red tail ก็ฝากไว้คันนึงครับ อ้อมอกอ้อมใจอาบูกาเซียแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ